โอเค สวัสดีครับ มาเจอกันใน topic ที่ 1 นะครับ คือ anti differentiation ก็อย่างที่พี่เคยกล่าวไว้ในข้างต้นนะครับว่าการ integrate ชื่อจริงของมันคือการ diff ย้อนกลับ โอเคปะดังนั้นครับ นิยามนิดนึงนิดนึงนิดนึงนะครับนิดนึงนิดนึงนิดนึงนิยามเราต้องพูดนิดนึงนะ เมื่อ fx เป็นปริยานุพันธ์1ของ fx f ใหญ่ x เป็นปริยานุพันธ์1ของ f เล็ก x และ c เป็นตัวเลขนะครับ จะได้ว่า f เล็ก x เนี่ยเรียกว่าตัวถูกอินทิเกรตนะครับ หรือว่าชื่อคือ integrand นะครับ x เนี่ยเราจะมองเรียกว่าเป็นตัวแปรของการอินทิเกรต ถ้าสมมติว่าเราเปลี่ยนตัวแปรก็จะได้ตัวแปรนั้นนั่นเองนะครับ ก็นิยามคือตามนี้เลยนะครับ เราอินทิเกรตตัวเล็กนะครับ ได้ตัวใหญ่ก็คือเราอินทิเกรตแล้วหน้าตาฟังก์ชันมันไม่เหมือนเดิมแค่นั้นเองจบ ยกเว้นอันนี้คือ e กำลัง x นะอินทิเกรตนี้ก็ได้ e กำลัง x ใช่ไหมยกเว้นนี้ไว้แล้วกันเนาะนะครับ คือเราเขียนให้มันดูว่าเราอินทิเกรตแล้วนะ หน้าตามันก็จะเปลี่ยนไปแค่นั้นเองครับ นิยามมีแค่นี้ โอเคครับ เวลาเราดำเนินการบนเรื่องนี้นะครับ เราต้องเข้าใจ 2 อย่างก็คือ diff ทำอะไรได้ integrate ก็ทำได้ เพราะมันคือการ diff ย้อนกลับอ๋อแต่ว่าการที่ diff ผลคูณได้ integrate diff ผลคูณไม่ได้เด้อนะครับ มันก็มีข้อยกเว้นของมันไปนะครับอ่ะดำเนินการครับมีทั้งหมด 2 อย่างครับ คือหัวข้อที่ 1 และหัวข้อที่ 2 นะครับจำครับ ถ้าน้องเจอค่าคงที่ในอินทิเกรตครับ น้องดึงออกได้ และอย่างที่ 2 ครับ อินทิเกรตเนี่ยสามารถกระจายเครื่องหมายบวกและเครื่องหมายลบได้ แต่กระจายผลคูณและการหารไม่ได้นะครับ มันจะเข้าสู่เงื่อนไขที่พี่ห้ามไว้ เพราะมันห้ามคูณกับห้ามหารนะครับ และถ้าน้องเจอการอินทิเกรตฟังก์ชันพหุนาม อยากให้น้องนึก 3 สูตรหลักไว้ และ n ห้ามเป็น-1พี่แสงใส่ไว้ให้แล้วนะครับ โอเคครับทำไมพี่ถึงบอกว่าห้ามอ่ะนะครับ ที่พี่เคยบอกไว้เนาะก็ถ้าเราอินทิเกรตสมมุติเราอินทิเกรต x กำลัง2บวก 4x บวก1อ่ะเรามาฝึกเขียนละเอียดละเอียดกันอีกรอบครับเผื่อลืมอินทิเกรต x กำลัง2บวก 4x บวก1เรากระจายเข้าไปใช่ไหมก็จะเป็นอินทิเกรตอันนี้พี่ทวนให้อีกรอบนะ ก็กระจายเข้าไปใช่ไหมอินทิเกรตสามารถกระจายได้ครับ ปึ้งปึ้งปึ้งแต่อย่าลืมนะครับ ตอนที่น้องกระจายอินทิเกรตนะครับ น้องต้องเอา dx มาด้วยเนาะนะครับ แล้วก็เครื่องหมายบวกอินทิเกรต 4x dx ใช่ไหมแล้วก็บวกอินทิเกรต1 dx เฮ้ยเราเคยเรียนกันมาแล้วเว้ยอินทิเกรต1 dx ได้อะไรนะได้ x จริงป่ะอินทิเกรต x กำลัง2ครับก็กลายเป็น x ยกกำลัง3ส่วน3แล้วก็บวกด้วย c เบอร์1จริงไหมแล้วก็อินทิเกรต 4x ได้ 4x กำลัง2ส่วน2แล้วบวกด้วย c 2อินทิเกรต1 dx เราได้ x แล้วก็บวก c 3 c 3ตัวนี้ยุบกันกลายเป็น c ตัวเดียวนะจ๊ะอย่าลืมเด้อ แล้วก็เอารูปพวกนี้มาตัดจัดรูปนิดนึงอะไรตัดทอนได้ก็ตัดนะครับ 2x กำลัง2แล้วก็บวก x แล้วก็บวก 4 ใหญ่จบนี่คือการอินทิเกรตครับสามารถกระจายได้แบบนี้ที่เคยสอนเลยนะครับโอเคครับ และถ้าพี่แสงถามว่า คำถามครับ ถ้าพี่จะอินทิเกรต x กำลังสองบวก4หารด้วย x หรือพี่อยากอินทิเกรต x กำลังสองบวก1ทั้งหมดกำลังสอง คูณอยู่กับ x dx อย่างเงี้ย ทำได้ไหม เอ้ยอันแรกเนี่ยมันหารกันอยู่เนาะน้องก็จะอินทิเกรตไปที่น้องสามารถทำอย่างนี้ได้ไหม อินทิเกรต x กำลังสองบวก4หารด้วยอินทิเกรต x dx อย่างเงี้ยมันทำไม่ได้นะครับแบบเนี้ยแบบเนี้ยแบบเนี้ยคือไม่ได้นะครับน้องคือน้องกระจายอินทิเกรตหรือมันไม่มีสูตรอินทิเกรตผลหารนะไม่มีนะไม่มี คำถามคือทำยังไงครับน้องจะต้องทำยังไงก็ได้ครับให้มันสามารถอินทิเกรตตามสูตรพื้นฐานที่น้องเรียนมาได้ ดังนั้นครับ ระวังเลยครับ อันตรายมาก เงื่อนไขครับ อันดับแรก ห้ามสิ่งที่พี่ห้ามนะ คือน้องห้ามอินทิเกรตในรูปแบบของเศษส่วน เช่นแบบเนี้ยทำไม่ได้ โอเคปะ ห้ามที่สอง คือห้ามคูณกัน แบบเนี้ยตัวเนี้ยกับตัวเนี้ยกำลังคูณกันไม่ได้ แบบที่สาม ห้ามยกกำลังทั้งก้อน แบบเนี้ยยกกำลังไม่ได้แต่ถ้าแบบนี้ ได้เพราะมันไม่ยกกำลังทั้งก้อนถ้าแบบนี้ ทั้งก้อนไหมทั้งก้อนได้ไหมไม่ได้โอเคป่ะ นะครับ วิธีการแก้ไอ้พวกเนี้ย แก้ยังไง นึกไม่ออกครับ ฟังพี่นะ อันดับแรกครับ นึกได้ไม่ออกบอกกระจายเลย กระจายได้ไหมกระจายหมายถึงการทำให้รูปฟอร์มพวกนี้มันแยกออกจากกันให้หมดแล้วก็เปลี่ยนเงื่อนไขซะนะครับก็คือการแก้ทีละเงื่อนไข3ตัวนี้นั่นเอง ดูว่ามันตรงกับเงื่อนไขไหนไหมนะครับ1กระจายหารยาวได้ไหม จัดรูปได้ไหม มองตัวแปรได้ไหม หรือน้องแยกตัวประกอบได้ไหม บังเนาะ ถ้าทำพวกนี้ได้ จงทำ ยกตัวอย่างเช่น ตัวเนี้ยอยู่ในเงื่อนไขอะไรห้ามหาร ก็เปลี่ยนสิ กระจายได้ไหมกระจายได้ครับเราจะกระจาย x เข้าไป ปึ้งปึ้งเพราะถ้าน้องมี5บวก8ส่วน4ส่วน3โอ้ส่วน4อย่างเงี้ยน้องสามารถมองเป็น5บวก น้องมองเป็น5บวก8ส่วน4ได้ใช่ปะคือถ้าน้องทำแบบนี้ได้อะน้องก็ต้องทำให้ย้อนกลับแบบนี้ได้เว้ย ดังนั้นครับพอมันกระจายไปใช่ปะ x กำลัง2บวก4ส่วน x ก็จะกลายเป็น x กำลัง2ส่วน x แล้วก็4ส่วน x พอกระจายเสร็จปุ๊บน้องจะได้เป็น integrate x บวกได้4ส่วน x integrate x ได้อะไรครับ integrate x ได้เป็น x กำลัง2ส่วน2ใช่ปะ ขอโทษนะพี่แสงลืมเขียน dx นะครับ แล้วก็4ส่วน x ครับ integrate 4ส่วน x ได้4 ln f x ใช่ไหมเราอย่าลืมบวก c นะ ก็อะไรประมาณนี้ครับเป็นวิธีการแก้คือถ้ามันหารกันครับแบบนี้หารกัน ห้ามไม่ได้ต้องเปลี่ยนก่อนถึงจะทำได้ ต่อไปครับแต่ถ้ามันคูณกันทำยังไง นึกฟอร์มแป๊บหนึ่ง ตรงเนี้ย มันคือทั้งหมดกำลังสองใช่ปะ ถ้ามองเป็นหน้ากำลังหน้า บวกหลังทั้งหมดกำลังสองเราจะได้เป็นหน้ากำลังสองบวกสองหน้าหลัง บวกหลังกำลังสองใช่ปะ ดังนั้นครับหน้าคือ x กำลังสอง พี่แสงจึงเปลี่ยนตัวเนี้ยกลายเป็น หน้ากำลังสองบวกสอง หน้าหลัง บวกหลังกำลังสอง และทั้งหมดนี้ยังคูณอยู่กับ x คำถามพี่แสงเคลียร์ยกกำลังทั้งก้อนและเคลียร์ยัง ตอนนี้เคลียร์แล้ว คูณกันอยู่ใช่ไหมไม่ได้ครับน้องจึงต้องเอา x ตัวเนี้ยคูณกระจายเข้าไป น้องจะได้เป็น อินทิเกรต x ยกกำลัง5บวกด้วย 2x กำลัง3บวก x ตอนนี้อินทิเกรตได้ยังครับได้แล้วเพราะอินทิเกรตแจมเข้าผลบวกได้เนาะ ดังนั้นครับคำตอบมันก็จะเป็น x ยกกำลัง6ส่วน6บวกด้วย 2x กำลัง3บวก1เป็น4ส่วน4แล้วก็บวก x กำลัง2ส่วน2แล้วก็บวก4ครับเห็นป่ะแม้พอเราแบบเข้าใจทุกอย่างแบบเซียนๆแล้วตรงนี้ก็จะ easy แล้วนะครับ อ่ะ อันนี้ครับพี่ฝากโจทย์ไว้นิดนึง สำหรับน้องที่ฝึกทำนะครับ การบ้านครับ quiz นะครับ x บวก x บวก2ทั้งหมดยกกำลัง3ส่วนด้วย x ยกกำลัง2ส่วน3มีค่าเท่าไหร่ครับ quiz ครับพี่อยากให้น้องนะครับทุกคนนะ ถึงตรงนี้นะครับลองไปฝึกทำแยกนะกด pause นะครับแล้วก็ฝึกทำดูนะครับ คำตอบของน้องนะครับ อ่ะ พี่ขออนุญาตไปตรงนี้แบบเร็วๆแล้วกันเนาะเพื่อให้คลิปนี้ไม่ยาวนะครับเพราะพี่ลงทุกอย่างเนี่ยว่าใน integral table ไว้หมดแล้วนะครับ ดังนั้นครับในหัวข้อตรงนี้ครับพอน้องอินทิเกรตตัวนี้นะ น้องก็ต้องกระจายกำลัง3ตรงนี้ใช่ป่ะหน้าบวกหลังทั้งหมดกำลัง3มันก็มีสมการก็คือหน้ากำลัง3บวก3หน้า กำลัง2หลัง บวก3หน้า หลังกำลัง2บวกหลังกำลัง3ทั้งหมดยังคงหารด้วย x ยกกำลัง2ส่วน3อยู่นะ ตอนนี้พี่แสงเคลียร์ทั้งก้อนแล้วใช่ป่ะ แยกตัวประกอบเสร็จแล้วนะครับ ตรงนี้พี่แสงก็ได้เป็นอินทิเกรต x กำลัง3บวก 6x กำลัง2บวกด้วย 12x แล้วก็บวก8ทั้งหมดหาร x กำลัง2ส่วน3จากนั้นครับเอ้ยมันหารกันว่ะกระจายได้ป่ะกระจายได้ครับ เอาแล้วนะ แล้วพอน้องกระจายเสร็จปุ๊บ ถูกไหม พอน้องกระจายตรงนี้เสร็จปุ๊บน้องก็จะสามารถอินทิเกรตได้แล้วทีนี้ไปเคลียร์เองแล้วกันเนาะคำตอบมีค่าเท่าไหร่ถ้าอยากรู้ครับ ทัก LINE OA มาแล้วเดี๋ยวพี่จะตรวจให้ โอเคป่ะนะครับลองไปทำเองดูนะโอเคครับงั้นวิดีโอนี้ก็ขอจบแค่เท่านี้ครับ เดี๋ยวพี่จะเอาตัวเองหายกันปุ๊บกด pause แล้วก็จดครับ โอเคครับเราเจอกันในวิดีโอถัดไปครับสวัสดีครับ